วันตาวิ่งโหยหาแหวนหมั้นเตรียมแต่งไฮโซน้ำหวานรอบสอง แหวนเมียเตรียมแต่งรอบสอง ล่าสุดไฮโซน้ำหวานได้ออกกล้องเพื่อถ่ายแบบดิ้งกับ ของตัวเอง งานนี้ เธอพร้อมมาในชุดสีชมพูฟองยาวจากพื้น ซึ่ง ยาวจากพื้นนี้ก็ทำเอาคุณสามีอย่างหนุ่ม นาวินตาเมียเป็นต้องอึ้ง ในความสวยของภรรยาสุดที่รัก วิ่งหาแหวนให้วุ่นวายในกองถ่ายบอกเลยว่า วันนี้เมียสวยมากระดับซุปตาร์ จะ ขอหมั้นรอบสองเลยค่ะเลยค่ะ